ลูกจ๋า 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 ระหว่างที่ลูกเขาเดิน เฮ้ย หน้าเดินฟังโกด ตอนไหน โอ้ยโกรธมากเลยเหรอ
โอ้โกรธถึงขั้นหมันเขี้ยวไปตีเลยเหรอขอ เหนื่อยแล้วมีคนเหนื่อยมีคนยังถ้างั้นเดี๋ยวเราเก็บแรงไว้ก่อน พี่ว่าพี่ไม่ได้พี่ ควรช่วยเขาไหม บางทีเราไปกอดเขา เราช่วยก็ได้
พวกเราตื่นมาเราจะช่วยไหม โอ้ยบางคน เอาคุณไปแล้ว
มาแล้วไปไหน
แล้ววันนี้พลิกตักขอเลยตัก
อื่นการรู้จักกติกานะคะ การเล่นที่ใช้ความคิดการ ที่กฎกติกา การเล่นรวมกลุ่มกิจกรรมให้นะคะ นอกจากนี้ยังส่งเสริมด้านการคิด โดย อันนี้จะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมพัฒนาการของลูกนะคะโดยการ
เหลือเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่นะครับ
จบแล้วตบมือหน่อย เล่าเลย
กระต่ายค่ะ กระต่ายวันหนึ่งกระต่ายเดินมาเต่าชวบเตี้ยมเดินมายื่นผักให้เต่ากิน
ไหนขอท่ากระต่ายหน่อย
ยานนกหวีดหนึ่งครั้งนะครับแสดงว่าเราจะเปลี่ยนฐานไปสู่ฐานอื่นนะครับในอีก5
กระต่ายกระโดดหนึ่งครั้ง
นาทีนะครับ
กระโดดสองครั้ง กระโดดสามครั้ง กระต่ายทั้งหมดนั่งลง โผล่ใช่ไหมเมื่อกี้จำได้หรือเปล่าที่เราเล่นละครตอน
ไปโยก เมื่อกี้เราเรียนรู้เรื่องอารมณ์ไปแล้วเดี๋ยวเราลองเอาไปสังเกตตัวเองหนึ่งสองสาม ว้าวหนึ่งสองสาม โอ้โห เยี่ยมไปเลย เยี่ยม ร่วม ถึงเวลาเราไปเล่นสนุก เดี๋ยวเราต่อแถวรถไฟไปได้ไหมเอ่ย
เอาละครับสัญญาณนกหวีด2ครั้งแสดงว่าหมดเวลานะครับ
เอาละ เดี๋ยวเรา
เรื่องราวของพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะครับ ตรงบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ เรียนเชิญครอบครัวนะครับที่มีผู้ปกครองมา2ท่าน
ธรรมชาติก่อนลูก มีอะไรบ้าง เอ๊ะ เสียงเหมือนน้ำตกเลยนะ ในป่าของเราบรรยากาศดีไหมลูก ดี น่าอยู่จังเลย
ค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถส่งเสริมพัฒนาการทางด้านการสร้างสรรค์การฟ้อนรำนะคะ ซึ่งเด็กๆหรือว่าสามารถคุณพ่อคุณแม่สามารถ